ออกจากผีได้ดีทุกคน เมสัน กรีนวู้ด ดาวยิงที่เคตาเฟ่ยืมไปจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าเป็นเป้าหมายที่จริงจังสำหรับยอดทีมอย่างบาร์เซโลนาที่จะคว้าไปเสริมแนวรุกในตลาดซัมเมอร์หน้า ภายหลังถูกปล่อยยืมไปในวันปิดตลาดซัมเมอร์ที่แล้วต่อจากการถูกแบนด้วยคดีความนอกสนาม จนถึงตอนนี้หัวหอกทีมชาติอังกฤษวัย 22 ลงสนามให้เคตาเฟ่ไปทั้งสิ้น 19 นัดซัดไป 5 ประตูและทำอีก 4 แอสซิสต์ ส่งผลให้เป็นข่าวเชื่อมโยงกับทีมชั้นแนวหน้าทั้งเรอัลมาดริด บาร์เซโลนาไปจนถึงบาเยิร์นมิวนิก สำหรับท่าทีของแมนยูไนเต็ดภายใต้การดูแลของเซอร์จิม แร็ตคลิฟฟ์ยังคงไม่ชัดเจนว่าจะเปิดประตูรับกรีนวู้ดกลับมาหรือไม่ เมื่อที่จริงยังคงเหลือระยะสัญญาที่ทำไว้กับนักเตะจนถึงปี 2025 ล่าสุดเดอะซันระบุว่ากรีนวู้ดอยู่ในการจับตาอย่างจริงจังของทางบาร์ซ่าที่ประทับใจในฟอร์มการเล่นของนักเตะมาตลอดซีซั่น และมองว่าด้วยอายุอานามเพียงเท่านี้ทำให้กรีนวู้ดจะสามารถเป็นตัวหลักของทีมได้ในระยะยาวนอกเหนือจากที่ผ่านประสบการณ์ระดับสูงมาหมดแล้ว ทั้งกับพรีเมียร์ลีก ลาลิก้าจนถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รายงานยังอ้างว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมที่จะขายกรีนวู้ดออกด้วยเพื่อทำเงินเข้าสู่สโมสร เนื่องจากการรับตัวนักเตะกลับเข้าสู่ทีมอาจสร้างกระแสตอบรับในแง่ลบจากกลุ่มแฟนบอลได้ หากเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าแมนยูพร้อมขายบาซ่าก็จะยื่นซองประมูลถึงทีมผีแดงทันที แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ